อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผม BigGamer ตอนนี้อยู่กันในเกมเอ่อ Tower Defense นะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนะครับ ที่พี่ถามให้มาคือตัวนี้ตัวนี้ครับผมคาตานะ speakerwoman นะ รีวิวให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวเราใช้โหมดกลางแล้วกันนะ ใครยังไม่เคยดูนะครับ เข้ามาติดตามกันได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Like กด Subscribe กันไว้ด้วยไปเดี๋ยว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 ลืมเปลี่ยนตัวไปทางอย่างนี้ก็ไม่ได้นะไปไปลุยกันครับซอฟเลยเดี๋ยวลอง อะไรนะคาตานะ Woman Speaker เราต้องค่อยๆ หาตังค์ก่อน มาตัวเดียวน่าจะไหวอยู่ตอนนี้อ่าดูสเปคก่อนคร่าวๆนะครับ ก็คือ damage เริ่มต้นเนี่ยสองร้อยห้าสิบ แรงสิบนะครับ ระยะสั้นมาก ระยะสูงสุดยี่สิบห้าก็ยังสั้นอยู่ดี cooldown เริ่มต้นหนึ่งวินะ ตีแรงแต่ว่าช้านิดนึงนะ สูงสุดคือสองพันห้าแล้ว cooldown เร็วสุดเนี่ยคือศูนย์จุดสองห้า damage ที่ทำได้สูงสุดคือหนึ่งหมื่นนะต่อหนึ่งวิ น่าจะโอเคอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเอาคาตานะ Woman นะครับ วางครับ เห็นไหมนิดเดียวเองนะ ตีไม่ทัน Green Laser นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องวางโชว์เต็มๆ เดี๋ยวขอ Green Laser มาก่อน เรามีตังค์ก่อนนะ ตังค์ไม่พอนะกลัวแตกกัน อ่ะขาย Green Laser ก่อนขายได้เท่าไหร่ขายได้สองร้อยอ่ะมาวางไว้ตรงนี้นะตาคือช้านะ ช้ามากเลย Green Laser ไม่ต้องห่วงครับไหวอยู่อีกครั้งหนึ่งก็ก็แตกกันนะ เพราะว่า damage เยอะอยู่นะครับ ตังค์เยอะก่อนถึงจะดี แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอัปเกรดต่อไปเท่าไหร่ อัปเกรดต่อไปสองร้อยห้าสิบจะเพิ่ม damage เป็นห้าร้อยนะ แล้วก็ลดเหลือ อู้สองครั้งเดียวเลยอ่ะ cooldown ลดลงเยอะมากเลยนะ แต่เรามีตังค์นิดหนึ่งหยุดได้ไหมอู้หลับหลับไปเลย หลับแต่ตื่นเร็วอยู่นะ เจอ Green Laser เข้าไปครับ แป๊บเดียวแตก Green Laser ก็อัพสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ อันไหนคุ้มกว่ากันนะศูนย์จุดสองห้า damage ตัวนี้เยอะกว่านะ แต่วงแคบมาอัปเกรดไปครับ เพิ่มวงมานิดเดียวเองปะสูงสุดคือยี่สิบห้าเอง แต่ก็พอได้อยู่นะ คือพอ cooldown มันก็ลดลงไปหน่อยเดียวเองนะก็ยังช้าอยู่ดีนะครับ หาตังค์เพิ่มก่อนได้สองตัวนะ รอบหน้าจะได้มีตังค์เยอะๆ ถ้ามาเยอะไม่ไหวฮะ ต้องวางสองตัวกับอัปเกรดขึ้นไปนะฮะ อัปเกรดอีกรอบนึงห้าร้อยห้าสิบเป็น cooldown cooldown ลดเหลือ ศูนย์จุดห้า นะ แล้วก็แรงขึ้นไปสิบห้า กว้างขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้น แล้วก็ damage เจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ ห้าร้อยมา ขอห้าร้อยหน่อย ห้าร้อยนะ ก็อัปเกรดไป เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบหน้ารอบหน้าจะตัดให้ดูกันชัดๆ วงกว้าง สิบห้า นะ เออ แต่มาเยอะเนี่ยจะไม่น่าจะไหว ต้องอัปเกรดขั้นสาม ขั้นสี่ โอ้ย หลับตื่นมาก็ยังทำ damage ได้ดีอยู่นะ เดี๋ยว Green Laser เขาตบเข้าไปเรียบร้อยฮะ Green Laser เพิ่มนิดนึงนะ เอ่อ แล้วก็เอาไม่พอนะ Green Laser ขวางไว้ตัวแล้วกัน อ่ะจะได้วงกว้าง อัปเกรดน้องเพิ่มนะ เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วันนี้เพิ่มเป็น หกร้อย นะ กันไว้ ตอนนี้เรามารีวิวตัวคาตานะนะครับ Woman ใช้ได้อยู่นะ เก็บคนเดียวอยู่นะ ตอนนี้ด่าน wave สิบนะ โอ้โหถ้าหลับนี่สิ เราต้องมีตัวกันหลับด้วยด็อกเตอร์เพื่อตื่นมาเร็ว อ่าเลเวลสี่โอเคอยู่นะ ใช้ได้นะ ยังกันได้ ยังกันตัวเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ถึงจะตีไม่ค่อยเร็วแต่แรงอยู่เอ่อตังตัวนี้ตังไม่พอด้วยห้าร้อย wave หน้า wave หน้าน่าจะได้อยู่พันสองแหละตังไม่พอแป๊บเก็บตังก่อนเท่เลยนะค่าโจมตีมีคาตานามาด้วยน้องมีอะไรเพิ่มอ่ะโอ้มีมีดตรงข้างหน้าด้วยเขายิงพันสองนะครับเดี๋ยวอัพเกรดเป็นพันสองกีเลเซอร์กว้างไปฮะเอากีเลเซอร์ตัวนี้ออกร้อยพันห้าเพิ่มอีกห้าห้าตังไม่พออันนี้วงกว้างก็ช่วยให้กำจัดไอ้พวกนี้ได้ง่ายๆเลยนะตอนนี้ damage สองพันห้านะครับง่ายๆนะได้อยู่นะตัวเดียววางตัวเดียวก็ได้นะครับ เป็นระดับ mythic ด้วยวางดีวางดีโอเคอยู่น้องโอ้มีมีดาบเพิ่มมาอีกสองอันมีสั้นมีสั้นรีวิวต่อไปเป็น cooldown ลด cooldown นะ ลด cooldown ดูไหวไหมโอ้คนเดียวเก็บโอ้ดาบคู่ด้วยคาตานะดูเอาคาตานะก็โคตรเท่เลยอ่ะเหมือนตึกบางระจันเลยอ่ะเท่มากเลยอ่ะพี่ไม่เคยรีวิวพี่ไม่เคยเห็นเนี่ยโอ้ดาบคู่ฟันแรงมากเลยนะใช่เอาหลับ
ฟัน
วางสองตัวน่าจะคุ้มเลยนะเดี๋ยวไปหาตังค์เพิ่มก่อนตังค์ไม่พอไปได้ใช้ได้หลุดมาไหมไม่มีหลุดนะมีโอเคอยู่เอ่อแล้วถ้าวางคู่วางไว้ปิดสองอันเลยน่าจะได้อยู่นะวางกลางดีกว่าจะได้คุ้มๆนะฮะห้าร้อยเจ็ดร้อยพันสองคู่สองตัวน่าจะโอเคคุ้มอยู่นะใครอยากได้ตัวเก็บตัวเล็กตัวน้อยตัวนี้โอเคอยู่ไม่ใช่ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเดียวนะตัวใหญ่ๆก็ได้นะ ไหวอยู่นะฮะเอ่อก็มีตัวหกเราตัวหนึ่งโอเคเลยในวงกว้างยี่สิบห้านะวางไว้หน้าฐานเก็บคู่ได้เลยใช้ได้นะปรสิตยังโดนเก็บว่ะใช้ได้อยู่นะตัวหลักพันก็ได้นะใช้ได้ไอตัวปีไอ skibidi ตัวหลักพันก็โจมตีทีหนึ่งหมื่นต่อวินะบอส toilet เรียบร้อยครับแต่ไม่ อี โอ อี นะก็คือเก็บไปเรื่อยๆนะหลุดไหมก็หลุดบ้างครับหลับเพราะโดนโดนโดนนะโดนทำหลับแต่พี่มีพี่กีเลเซอร์ก็น่าจะโอเคสองตัวซ้อนเลยฮะหกหมื่นหกหมื่นไหวอยู่ไหมไหวนะไม่มีหลุดนะโอเคอยู่นะถือใช้ได้เลยนะอ่ะเต็ม max ไปครับทุกสองตัวอัพเก็บตังค์ไปที่วางแค่สองตัวนะแล้วก็กีเลเซอร์ตัวเดียวถือว่าโอเคเอ่อถ้าเอาไปในด่านยากยากกว่านี้เขาเรียกอะไรนะด่าน nightmare นะก็โอเคนะร้อยเดียวเองอ่าด่านโหมดยากครับโหมด hard ยังไม่กล้าเล่นด่าน nightmare ไงเฮ้ย เดี๋ยวเราเอาตัวกีเลเซอร์มาวางช่วยตรงนี้นะเพราะวงเรากว้างนะอ่ะอัพวงไปครับน่าจะไม่มีปัญหาเลย เขา slow ให้เราด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ด้วยฮะไม่ไหวหรอกมาเอาตัวพิกีเลเซอร์น่าจะ น่าจะจบได้เลยวางแค่นี้เท่านั้นนะนี่ยังไม่วางตัวใหญ่เลยนะ wave ที่ยี่สิบครับเก็บตัวเงินอีกนิดนึงนะฮะ wave นี้ยังน้อยๆอยู่ยังไม่มีอะไรเอาปัญหาอยู่ที่ว่าตัวทำหลับนี่แหละโอ้เจ็ดหมื่นมาแล้วครับ damage ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเราเอามากันหลังๆนะเพราะว่าเราเอามารีวิวตัวหน้าตัวหลังกันไว้หมื่นหนึ่ง หนึ่งวิหนึ่งหนึ่งอ่ะวางเพิ่มครับวางเพิ่มชัวร์อยู่ละมาพันสองสองพันหนึ่งไกลวางไกลนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลับสี่หมื่นแปดหมื่นแปดวิทันไหมล่ะน่าจะทันอยู่นะแพ้เก็บตัวเงินครับพันหกร้อยนะคนนี้มาอันตรายครับวิ่งเข้าหาเดี๋ยวก็เดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับตูมมีกันได้นะใช้ได้เลยถ้าไม่มีตัวหลับมีตัวกันหลับได้ก็ดีนะแจ๋วแหววตัวแสนหนึ่งก็ไม่ผ่านนะครับเรียบร้อยอัพเต็มนะพันห้าครับมาอัพตันตัวนี้อ่าก็วางตัวดับ mythic เก้าพันแปด หกพันแปดวางกันไว้ข้างหลังครับตัวนี้ตัวนี้วงกว้างอยู่นะวางไว้ตรงแถวๆนี้อันหนึ่งสองร้อยขอสองร้อยมาวงกว้างมากโจมตีนิดหน่อยครับเดี๋ยวกว้างกว่านี้อีกนะ บวกอีกสิบอะไปถึงนู่นเนี่ยกันไว้กันไว้หกพันไปอัพนี่ดีกว่าครับอ่าตัวเงินไว้สักร้อยเองได้ไหมเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ตัวร้อยนึงเอ้ยดูออลคาตนะฟูดอะไรนะคาตนะ speakerman speakerwoman หลับอีกแล้วครับวางไกลหน่อยละกันอัพไปตัวละห้าสิบตกตีพันห้าใช้ได้ใช้ได้ตัวละร้อยเองอะถูกมากทำ damage ได้สองพันไอ้หมื่นต่อวิก็โอเคนะถ้าใครยังไม่มีหาไม่ได้หาตัวอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยเอามาใช้ ตรงด่านชาร์จก็ได้นะครับโอ้ rocket toilet หกพันนะมาหน่อยนึงจะได้ครบแล้วโอเคนะ damage หมื่นหนึ่งใช้ได้อยู่ wave ที่ยี่สิบหกพันยังอย่างแต่ตัวสุดท้ายนะ วางตัวสุดโอเค ร่ำรวยร่ำรวยแล้วครับมาเครื่องบินเพื่อเก้าหมื่นห้าตีตัวบินได้ด้วยโอเคอยู่เอออัพเต็มครับสามตัวสี่ตัวรอดไหมโอ้เลือดเยอะๆทั้งนั้นเลยนะฮะมาลงทุนกับ ที่กีเลเซอร์นิดนึงนะ damage พี่เขาก็เยอะอยู่นะไม่ต้องกลัวเลยพันแปดอันนี้สองพันห้าใกล้เคียงครับจบๆกันไปครับตีตัวเดียวนะแต่มาเยอะ
เมื่อไหร่จะเล่นเกม
สักครู่สักครู่รีวิวเสร็จเดี๋ยวไปเล่นด้วยครับผม
แต่
ยังไม่จบอีกสิบ wave ยี่สิบ wave อ่ะนี่มีตังค์หมื่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปวางกันหลังไว้ฮะจะหลุดไหมไม่น่าหลุดนะดูแล้วนี่วางพันห้า เอ โอ อี นะครับวาง exclusive ตัวนี้ไว้ว่าจบๆครับเอาให้จบที่รุ่นเราครับถัดไปน้อง ไม่หลุดครับไม่มีหลุดสบายๆเล่นโหมด hard ได้เลยมีตัวเดียวเดี๋ยววางแค่นี้นะอันคุณนี้ไว้กันเฉยๆมีจีเลเซอร์ตัวหนึ่งมีนี่ตัวหนึ่งน่าจะจบที่รุ่นหลักนะครับมีตัวนั้นอีกแค่ตัวหนึ่งก็ดีนะตัวตัวหมอมาวางให้ดูเต็มๆเลยตัวแค่นี้พอจะผ่านไหมเท่านั้นแหละ wave ที่สามสิบที่ Green Laser เต็มแล้วครับตอนนี้มีเก้ามาอัปเกรดน้องคนนี้ดีกว่า แปดพัน นะแล้วก็หกพันสุดท้ายนะครับหมื่นหนึ่งวางอีกช่วยกันตีนะเดี๋ยวมาแล้วเราจะสู้ไม่ไหวไม่รู้เลยรู้อ่ะเพิ่มระยะนะจัดไปฮะตังค์ไม่พอไม่มีหลุดเลยเหลือๆเนี่ยเดี๋ยวอัปเกรดน้องคนนี้ด้วยไปกันไม่น่าพลาดแล้วครับนั่นน่ะสิ Open Can แปลว่ามาหลุดไหมไม่มีหลุดนะได้อยู่ wave ที่สามสองแล้ว Open Assistant ผู้ช่วยผู้ช่วยแบบเปิดอะไรไม่รู้อะเปิดผู้ช่วยไม่ใช่ในเกมอะตัวละครผู้ช่วย สี่พันนะครับอ่ะอัพพิกกีเลเซอร์เข้าไป wave ที่สามที่สามไม่น่าจะมีอะไรมีปัญหาแล้วไปได้ครับ damage ตัวละหมื่นนะก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหมื่นต่อวิแสนหนึ่งก็แป๊บเดียวสองวิเท่านั้นตัวเดียวนะอย่ามาเยอะถ้ามาเยอะก็อีกเรื่องหนึ่งเลยไปพัดกันทีไม่เกินสิบวิน่าจะชนะหมดมาน้อง Giant Grass Toilet มาสารตาทีวีใหม่หกพันแปดพันตอนนี้ อี โอ อี แล้วไปนู่นน่ะตัวสิบเหรอไปนู่นเลยเหรอตัวนี้ตัวเดียวพอช่วยกันตีครับน้องช่วยกันตีนี่เห็นไหมเลือดลดไวมากครับมีพี่ใหญ่ช่วยตีนิดหนึ่งเหลือๆวางแค่นี้ก็รอดแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมห้าหมื่นแป๊บเดียวสองวิเลือดลดเป็นสายน้ำกันเลยทีเดียวเรียบร้อยฝูงอะไรนะ speakerwoman ไปมองหาอยู่ซื้อเลยใช้ได้ครับหรือไม่ก็หาสุ่มหาสุ่มให้ได้นะแจ๋วแหววเลยครับเท่ด้วย ดาบคู่แล้วก็มีมีด อีกสองคู่นะโอเต้ มี jetpack ด้วยนะแต่ไม่บินทำไมอ่ะมันไม่บินอ่ะจะบินกี่โมง <laughs> ใช้ได้ใช้ได้แจ่มเป็นที่สามสิบหกสบายๆครับชิวๆมาเลยน้องโอ้กินเลเซอร์ตัวเดียวจบเลยนะถ้าจะไม่ต้องทำอะไร skip skip ไปเลยฮะ auto skip ฮะมาเรื่อยๆฮะไม่มีหลุดไม่มีหล่อนนะครับจะหลุดไหมจะหลุดไหมไม่หลุดนะพอแล้วครับมีแค่นี้พอเลยเห็นป่ะยิงซิวยังไม่ทันหลุดไปนู่นเลยครับยิงไว้ตัดเข้าไปตุ๊บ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 ไม่มีผ่านเลยนะ ได้ได้มีพี่ใหญ่ที่ช่วยอีกตัวหนึ่งจบเลยวางชิวๆครับโหมด hard เลือดเยอะสองแสนเมื่อไรระวางกันไว้แล้วครับคือตัวเล็กตัวน้อยอ่ะไม่มีปัญหาเลยจบๆเลยครับวางตัวเนี้ยเอาไว้ตัวเปิดก็ได้มีตัวนี้มี Green Laser ตัวนะครับ slow ครับแล้วก็ เอาคาตาน่า speakerwoman มาวางมาซ้อนกันสักสองชุดโอเคเลยแล้วก็เอาวางพี่ใหญ่ นะครับท้ายสุดต้องวางพี่ใหญ่อยู่ละเพราะ damage มันเยอะนะหลังหลักสามตัวเนี่ยหกพันก็จะจบเลยครับผ่านครบละไม่หลุดแน่นอน นะอันนี้เป็นรีวิวให้ดูว่าตัวเนี้ยเจ๋งแค่ไหนอะ damage วงกว้างไหมกว้างอยู่นะยี่สิบห้าตอนแรกนึกว่ามันจะ แคบก็คือวงกว้างขนาดนี้ก็มาจบอะสิบสองวิ วงเนี้ยยี่สิบห้า ยี่สิบห้าช่องเนี่ยสองวิจบอยู่แล้วครับประมาณแสนสองรับได้ต่อตัวนะแสนสองสบายๆครับถ้าไม่หลับนะวันนี้ไม่ได้อัพเต็มครับอัพเต็มนิดนึงโอเคเงินเยอะครับแต่ว่าโอ้โหโดนยิงครับหลับเลยเมื่อไหร่เรามีพี่ใหญ่ครับเลือดเยอะๆไม่ไหวครับเลือดเยอะๆมาซ้อนๆกันไม่ไหวส่วนมากจะหลับเห็นป่ะเอาตัวการหลับมาด้วยก็ดีนะครับหลังๆเลือดเยอะไม่ไหวครับอันนี้จากสุดท้ายแล้วด้วยก็คือถ้าใครอยากได้เอามาเก็บตัวเล็กตัวน้อยคุ้มครับไม่ไม่ต้องห่วงเลยอ่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วเจอกันสวัสดีครับ